สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันนะครับกับผมไนโก้ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ วันนี้มาอัปเดต องุ่น ไร้เมล็ดนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ2ต้นนะครับผม หลังจากไปดูมาแล้ว2ต้นที่ สั่ง3ต้นสั่งมาแล้วรอดมา2ต้นครับ2ต้นรอดคือ มีต้นบิวตี้นะครับกับคิมสันนะต้นนี้เป็นต้นคิมสัน ส่วนอีกต้นหนึ่งนู้นเป็นต้นบิวตี้ เดี๋ยวมาดูอัปเดตความคืบหน้าครับ ผมไปดู ข้อมูลแล้ว ผมซื้อกิ่งเขามากิ่งตุ้มตอนอ่ะ วันที่20 พฤษภาคม วันนี้วันที่ 17 สิงหาคม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ก็จะครบ3เดือนนะ ตั้งแต่ซื้อมานะ ไม่ให้ลงปลูกนะเพื่อน แต่ที่ผมลงปลูกมาคือประมาณ ผมปลูกมาเมื่อ กรกฎาที่ผ่านมาคือวันที่ 20 เดือนที่แล้ว อันนี้คือ 20 สิงหาก็จะครบ เขาก็จะครบ1เดือน วันที่ 20 เนี่ยจะครบ1เดือนนะ แต่ว่าผมซื้อมาช่วงนั้นอ่ะ ซื้อมาแล้วผมมาชำเขาอ่ะ โอ้โห ก็นานนะกว่าที่เขาจะ แตกยอดออกมาจากกิ่งตุ้มตอนอ่ะ เพราะเขาติดตามมา ผมก็เอามาอนุบาลเขาไว้ ก็เป็นเดือนนะครับกว่าจะได้ยาวออกมาแล้วก็มาปลูก ในคลิปแรกที่ผมทำไปอ่ะคลิปมันก็ยาวพอสมควรอันนี้ก็ เทียบเท่าจริงๆแล้วผมลงดินมาตรงเนี้ยก็ จะครบ1เดือนละ วันที่ 20 เดือนนี้ครับจะครบ1เดือน เดี๋ยวมาดูอัปเดตนะครับว่าการเจริญโตเขาจะไง ตอนนี้ผมยังไม่เคยให้ปุ๋ยเขานะเพราะผมดูจากคลิปใน YouTube บางท่านเขาบอกว่า1เดือนแรกไม่ต้องให้ปุ๋ย ผมก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะ ใบเขาก็โตในระดับหนึ่ง กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เผอิญพรุ่งนี้ผมว่างอีกวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ปุ๋ย ผมจะให้เขาเป็นปุ๋ย เคมีนะ สูตร 4600 นะ แต่อาจให้นิดเดียว กระตุ้นให้เขา เร่งต้นเขาโตแล้วกันพูดง่าย จริงๆอ่ะไอ้ดินที่ผมปลูกตรงเนี้ยผมจริงๆผมก็หมักปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกอะไรต่างๆเขาไว้แล้วอ่ะเป็นเดือนแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้ว่า ประสิทธิภาพของปุ๋ยที่เขาได้รับอันเนี้ยมันจะทำให้เขา โตได้ขนาดไหนแต่ว่า ใน step ที่เขาเคยสอนนะบอกว่าเดี๋ยวเดือนนึงค่อยๆให้ปุ๋ย แต่หลายคนก็ให้ปุ๋ยสูตรเสมอนะแต่เผอิญที่บ้านผมไม่มีเดี๋ยวผมให้ตัวหน้าสูงก่อนกัน46 4600ไว้ก่อน มี 4600 อยู่เป็นปุ๋ยของแม่เขา ซื้อมาสำหรับใส่ข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะอัปเดตใส่ปุ๋ยให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะใส่ปุ๋ยไม่ได้หว่านนะเดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยในเชิง เขาเรียกอะไรละลายน้ำทิ้งไว้เดี๋ยววันนี้ผมจะละลายน้ำปุ๋ยไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมา เขาเรียกมาเจือจางแล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไร บวยกับเขาเรียกกระบวยสำหรับรดน้ำครับที่เป็น รดน้ำมาหนึ่งประมาณสัก ใส่น้ำประมาณสัก5-6 ลิตรอ่ะเดี๋ยวผมจะมาใส่น้ำอีกทีนึงแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไป เอาปุ๋ยนั่นนะไปละลายน้ำ ไว้ก่อน ให้เขาเรียกประสิทธิภาพเขาได้กระจายออกมาแต่ว่าเรายังไม่รดน้ำกระจายลงไว้ในบัวรดน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารดให้ดูมารดให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้มาดูอัปเดตของมะนาวก่อนครับ เนี่ยเป็นต้นนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วก็เรามาเขาเรียกอะไร เบรกยอด แล้วก็มาจัดทรงให้เขาจะบอกขั้นตอนของผมนะ ผมลืมบอกไปอีกทีนึงว่าผมจะปลูกแบบแนวตั้งนะ แนวตั้งไปทรงแนวตั้งเหมือนใครเคยดูคลิปวิดีโอพวกต่างประเทศนะที่เขาปลูกผักแนวตั้งอ่ะ ปลูกข้างล่างนะพี่ เอางี้กว่าเหมือนปลูกใครเคยดูเขาปลูกเมลอนมั้งครับ เมลอนที่เขาปลูกเป็นค้างอ่ะที่เขาปลูกข้างล่างแล้วเขาปล่อย ไหลขึ้นไปมันเหมือนปลูกบวบปลูกถั่วอะไรเงี้ยเป็นแนวตั้งอย่างนั้นอ่ะผมก็จะทำอย่างนั้นนะแต่ว่าผมจะ เลี้ยงเขาให้โตก่อนให้เขาเป็นมีอาร์มสี่ด้าน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นะครับ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเก็บขากล้องก่อน สั้นลงหน่อย โอเค ถ่ายละ มาดูกิ่งแรก ถ้าตามหลักทั่วไปเขาก็เรียกว่ากิ่งเป็นกิ่งอาร์มใช่ไหมอาร์มคือแขนเขาคือกิ่งนี้ เขาบอกว่าในคลิปที่ดูทั่วไปที่เขาสอนนะบอกว่าถ้าเกิดเรามีคู่ใบทั้งหมดแจก7คู่ใบให้เด็ดยอดเนี่ย เด็ดยอดเผอิญผมอ่ะไม่ได้เด็ดเขามันเลยแล้วแต่ผมเด็ดเพิ่งมาเด็ดเขาเมื่อเช้านี้นี่เด็ดตรงนี้ เดี๋ยวจะมาเด็ดให้ดูอีกทีนึงส่วนตัวนี้ยังไม่ครบ ผมจะเลี้ยงแบบนี้นะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมมองมาแล้วไงมันเป็นแฉกเงี้ยหนึ่งอาร์ม สองอาร์ม สามอาร์มสี่อาร์มนะ แล้วผมก็จะเลี้ยงตัวเนี้ย ให้เขาวนรอบ เป็นวงกลม มันก็จะวิ่งวนอาร์มสามสี่อาร์มวนกลมเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยง ให้กิ่งแขนงเขาเนี่ยวิ่งขึ้นแนวตั้งตรงนี้ขึ้นจากข้างบนขึ้นไปข้างบนให้รอบเลย จะเลี้ยงให้เขาสูงจากตัวเนี้ยจากอาร์มเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณสักเมตรครึ่ง นะ อันนี้จากพื้นดินถึงนี่ก็ประมาณสัก60 เซน บวกอีกเมตรครึ่งก็ประมาณ2 เมตรพอดี ไปปลายเขาสัก2 เมตรเนี่ยเพื่อนดูดิ นี่ก็ได้แล้วเนี่ยเขามีแขนงออกมาบานเลย เห็นไหมเพื่อนเนี่ย เขาแตกยอดมาแล้วเนี่ย1 2 3พวกนี้เดี๋ยวเก็บไว้ แต่ตัว คนใกล้สุดผมไม่เก็บผมจะเก็บเรื่อง <coughs> ให้เขาเลยมาประมาณสัก10 เซนเนี่ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาดึงขึ้นมา <coughs> ดูกิ่งไหนแข็งแรงแล้วก็เก็บไว้อันไหนแข็งแรงก็ตัดทิ้งเดี๋ยวก็ แล้วก็เดี๋ยวโยงเอาให้มันเฉียงแล้วไหนเนี่ยเขาจะเริ่มทยอยแตกยอดเล็กๆมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยนึงนะครับเพื่อนแล้วก็จะดัดเขาให้โค้งนี้เนี่ยวน ให้เขาวนเป็นแนวกลมตามนะวนกลมนี้ เนี่ย1 arm 2 arm 3 arm 4 arm เดี๋ยว มาจะมา เด็ดยอดให้ดูนี่เพื่อมาดูต้นยอดนี้เนี่ยอันนี้คือครบ7ใบแล้วหนึ่งคู่ใบ1 2 3 4 5 6 7 7ใบใช่ไหม มันมียอดออกมาอย่างนี้เพื่อนเห็นไหม เล็กๆนี้ไหม หนวดพวกนี้ตัดทิ้งนี่นะเพื่อนเนี่ยเด็ดทิ้งนี้ อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยก่อน จะมาให้ดูยอดก็ก่อน เพื่อนเห็นยอดไหมนี่ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะใครรู้แล้วก็ ไม่ข้ามผ่านได้เลยนะเพื่อนเห็นยอดเขาเล็กๆนี่ไหมเนี่ยเอาปลายนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย จิกเขาเนี่ยอันนี้เอง เนี่ยออกแล้วนี่คือยอดเขาเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ชะงักการเติบโตปุ๊บเขาจะส่งผลให้ตัวพวกนี้เห็นไหม ที่แขนงออกมาเนี่ยเขาโตขึ้น อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็คือเขา7ชูใบแล้วเนี่ยเพื่อนดู เกินด้วยซ้ำแต่เขาบอก7คู่ใบแต่เกินนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ตามหลักเขา7คู่ใบมันก็เริ่มมีแตก แขนงออกมาระดับหนึ่ง ในไกลหน่อยครับเพื่อน เห็นไหม เห็นยอดไหมเนี่ยนิดเดียว เดี๋ยวเข้าไปนิดเดียว นี่ เห็นไหม เนี่ยลืมเด็ดหนวดเขา เด็ดหนวดเขานะเพราะหนวดเขาจะ เรียกอะไรหนวดเขาจะ มารัด กิ่งเขาเองตัวเขาเองอันนี้ก็เลยละ ก็เป็นสี่อาร์มนะเหมือน4กรเลย1 2 3 4เลี้ยงขึ้นเดี๋ยว เลี้ยงให้โตให้ยาว ให้ยาวแล้วก็ดัดโค้งกลม ผมเลี้ยงให้ยาวจาก ต้นออกมา 50-60 เซนนะ อันนี้เป็นคิมสัน เดี๋ยวมาดูต้น บิวตี้ตัวแรกต้นเนี้ยมันจะโตช้ากว่าต้นคิมสันนะแต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาโตเร็ว กิ่งอ่ะมันงามมากเลยกิ่งนี้ ผมมาเพิ่งมาดูโอ้โหปรากฏว่ามันงามยาวถึงนี่เลย เกินมากเลยเนี่ยผมไม่มาดูเนี่ยเพิ่งดูดิ ไม่10เหมือนก็14คู่ใบซ้ำแต่ว่า คือหลักการคำว่า7คู่ใบของเขาอะทำไมถึง7คู่ใบเขาบอกถ้าเกิด7ใบเมื่อถ้าเราเด็ด7คู่ใบอะ อ่านเขาเรียกแขนงพวกเนี้ยมันจะแตกยอด ได้ดีแต่ถ้าเกิดเราไม่เด็ดอะมันจะไม่แตกแต่เผอิญของผมมันโชคดีเนี่ยมันออกมาเลยเนี่ยดูเพื่อนดิ ออกทุกคู่ใบเลยเนี่ย ผมก็ไม่เป็นไรยาวแล้วเดี๋ยวผมเตรียม อย่างนี้ยาวนะเนี่ยผมก็ เนี่ยเตรียมดัดโค้งนี้เพื่อนเห็นไหม อันนี้คือต้นเมนหลักเขาขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมนี่คือต้นทองดีนะเพื่อนตรงอันนี้คือ arm เขาออกมา arm หนึ่ง arm แต่นี้ arm จะต่างกันมากเลย arm นี้ยาวแต่นี้ arm เขาเพิ่งเป็นสี่แสกแต่ว่ายังสั้นอยู่นิดหนึ่งสองอันนี้สามอันนี้เพิ่งออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็เลี้ยงไปฝั่งนู้นก็สี่เหมือนฝั่งเหมือนกับต้นคิมสันนะอันนี้เป็นบิวตี้นะ ตัวกิ่งนี้มันยาวแล้วเนี่ยมันยาวเกิน50เซนแล้วเพื่อนเห็นไหมจากนี่มาถึงนี่ก็เนี่ยประมาณเนี้ย50 ถึง 60เซนก็ผมเอาประมาณ50เซนเนี่ยเดี๋ยวผมก็ดัดโค้งเข้าไป ให้เขาโค้งไปหากิ่งที่เราจะ ให้เขาผูกให้มันบนโกงเนี่ยไหมให้ตรงให้มันกลมอ่ะแต่เออเจ้าตัวนี้มันยังอ่อนอยู่เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงหน่อยเราก็เลี้ยงให้เขาค่อยๆอย่างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยให้เขาโตอีกหน่อยนึงหรือไม่คือให้กิ่งเขาแข็งแรงเพื่อจะผูกนี้ได้ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ของผมอ่ะผมไม่ได้ใช้ที่ ล็อก อย่างเงี้ยคือใช้คนเขาใช้เชือกใช้ต่างๆพลาสติกที่เป็นเครื่องมือสำเร็จอ่ะซื้อกันมาแต่เผอิญเราแบบไม่มีไงเราก็ใช้เนี่ยผมใช้เชือกกล้วยนะนี่เชือกกล้วยผูก เนี่ยเชือกกล้วยนี่ก็เชือกกล้วยนี่เห็นไหม เชือกกล้วยผูกอย่างนี้เลยผูกแค่ทบเดียวด้วยให้เขาประคองอยู่เผอิญของผมยังไม่ เขาเรียกโรงเรือนผมยังไม่ทำไงผมชั่วคราวก่อนเพราะนั้นผมจะปักไม้แบบเกะกะหน่อยเนี่ยเป็นไม้ฝรั่งกิ่งฝรั่งตรงๆ ประคองเขาไว้เนี่ยกิ่งฝรั่ง 3-4 กิ่งเนี่ยฝรั่งหมดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้เขา เนี่ยให้มันวนสมบูรณ์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อไม้ไผ่มาปักให้เขาขึ้นแนวตั้งหรือไม่ผมอาจจะใช้ท่อ PVC ปักขึ้นแทนตัวนี้ แต่ท่อ PVC ผมอาจจะปัก ผมจะใช้ลักษณะผม ตั้งใจนะว่าหนึ่งผมจะท่อ PVC แล้วก็ผมจะเทปูนเขาให้เขาแข็งแรงแล้วก็ปักขึ้น เพื่อเป็นเขาเรียกเพื่อยึดกิ่งอ่ะให้เขาไม่ล้มอ่ะแล้วให้เขาแนวตั้งขึ้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำลวดวิ่งรอบๆให้เขาไต่ขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนี่ประมาณนี้ สำหรับ สวนผมนะลืมบอกไป คือถ้าเกิดใครลองถ้าเกิดใครยังไม่มีทุนมากพอซื้อตัวล็อกกิ่ง นับปีเอาไปเอาเชือกกล้วย ใครมีทุนก็ซื้อเฟื่องฟางละผมเชือกกล้วยเนี่ยเชือกกล้วยอย่างเงี้ยผมซื้อมาไอ้ไม่ซื้อไปแต่ต้นเชือกกล้วยที่มันแห้งอ่ะ ต้องเป็นกล้วยน้ำว้านะเนี่ยซื้อมาแล้วไปตัดมา แล้วเอาไปแช่น้ำสักชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ต้อง15 นาทีเนี่ยมันก็จะยุมันก็จะนิ่มจากแข็งๆมันนิ่มใช้กล้วยน้ำว้านะอย่าใช้กล้วยหอมนะกล้วยหอมมันจะกรอบ กล้วยน้ำว้ามันจะเหนียว เนี่ยมันจะนุ่มนิ่มมากเลยเสร็จแล้วก็มาฉีกเนี่ยตัดประมาณสัก10 15 เซนก็ได้แต่นี้ผมตัดสั้นไปนิดนึงประมาณสัก10 เซน15 เซนจะดี10 เซนมันจะได้มันใช้ได้แค่รอบเดียวเนี่ยผมพันได้รอบเดียว รอบเดียวผูกมันได้แค่นี้สองรอบผูกแล้วมันจะแน่นไปหน่อย เพิ่มอีกสัก5 เซนให้ยาวนิดนึงมันจะได้พันสองรอบแล้วผูกแค่ทบเดียวนะผมผูกแค่ทบเดียวเนี่ย ไม่ได้ผูกล็อกแบบ เงื่อนตายนะเนี่ย มันคลายได้เนี่ยผมก็ เผื่อคลายแล้วก็แค่ประคองเฉยๆนี่เราไม่ได้ถาวรไง เนี่ยพอได้เชือกกล้วยมาเนี่ยผมก็มาฉีกเนี่ยฉีกเป็น เล็กๆนี้นี่เห็นไหม ได้เยอะเลย เห็นไหม อาจจะเสียเวลาในการทำงานหน่อยแต่ว่าเราไม่ได้ปลูกแบบเป็นสวน สวน อาชีพโดยตรงไง อย่างว่าสวนเรามันแค่ สวนผสมไงเรายังไม่ได้ทำแบบเป็นอาชีพหลักๆอันนี้เป็นการทดลองด้วย ผมไม่ได้ปลูกแบบที่เขาปลูกเลยที่แบบตัว H บ้าง ตัว Y บ้างตัว T บ้างอะไรเงี้ยก้างปลา บ้างอะไรเงี้ย คือจะตั้งใจแรกก็จะทำเหมือนเขาแหละ แต่เผอิญ ไปเห็นเขาปลูก องุ่นในกระถางไง เราก็เลยอยากลองปลูกแนวตั้งดูสิ แล้วก็เวลาอะไรเรียกอะไร เวลาเราดูแลเขาอ่ะ ผมเห็นปลูกแบบตัว H ตัว Y เอ้ยตัว H ตัว Y หรือตัว T ต่างอ่ะ มันต้องก้มอ่ะบางทีคนก็ต้องก้ม คือต้องก้มในการเข้าไปในแปลงอ่ะหรือไม่ก็ต้องแหงนในการทำ กิจกรรมที่เกี่ยวกับองุ่นเช่นเด็ดดอกเด็ดผลทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับองุ่นเด็ดยอดอะไรคัดผลลูกมันอะไรเงี้ย คือมันต้องแหงนคออ่ะผมก็เลย อยากทำแนวตั้งกันให้มันสายตาลูกองุ่น มันอยู่ในระดับสายตาเราหรือไม่ก็อยู่ต่ำกว่าสายตาเราทักประมาณทัก เอวเราเงี้ยหน้าอกเราเงี้ยไม่ให้สูงกว่าระดับสายตาเราอ่ะ เวลาที่เขาออกผลแล้วอ่ะ อยากให้เป็นอย่างนั้นไง ก็เลยเดี๋ยวลองมาแดปใช้ดูแบบนี้ แต่ในกระถางมันอาจจะแคบกว่าผมของเราทำในโรงดินเนี่ยมันอาจจะวงกว้างกว่าคือ1 เมตรใหญ่ๆเลย เมตรกว่านะไม่ใช่เมตรหรอกอาจจะเป็นเมตร 20อะไรเงี้ยมันจะกว้างหน่อยมันก็จะประมาณเนี่ยวงมันก็จะเนี่ยเพื่อนเห็นไหมแนวที่ผมตั้งใจไว้เนี่ยแนวไม้ที่ผมปักอ่ะ เห็นไหมเนี่ยแนวไม้ปักเนี้ย ซ้ายขวา มันก็จะมาสัก จากซ้าย60ขวา60ซ้าย6ซ้าย60ขวา60มันก็ได้เมตร20รอบก็คือ เมตร20ทั้งหมด แต่ผมปลูกคู่กันไงเนี่ยเพื่อนดูดินี่เห็นไหมมันคู่กันอันนี้เมตร20อันนู้นอีกเมตร20มันก็จะมีห้องว่างช่วงเสาน่ะมันจะเป็นช่วงว่างเราของให้อากาศโฟหน่อยแต่เราจะเดินไปหาไม่ได้เราก็จะเดินดูเขารอบนี้ เดินดูรอบเขาซ้ายขวาแล้วก็เดินรอบนี้ แล้วก็ผมที่บอกเคยบอกไว้โรงเรือนผมจะเป็นแค่3 เมตร จากเสานี่เห็นเพื่อนๆเนี่ยเสาเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเมตรครึ่ง อันนู้น3 เมตรเห็นไหม คือทำไปแล้วเตรียมไปแล้วแต่ว่ายังไม่ทำโรงเรือนไงอันนี้เราทำชั่วคราวโดยการเอามุ้งไนล่อนสีฟ้าที่เปิลมีอยู่ คุมไว้ก่อน พวก ไว้สำหรับอะไร ป้องกันไม่ให้แมงกินูเหรอแมงปีกแข็งเข้ามากิน แต่ผมมาปีนกินมากเลยใส่ต้นของพี่เขยกับน้องสาวผมไอ้น้องเขยผมกับ เขาปลูกอย่างนั้นคือปลูกธรรมชาติแต่ไม่กินเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรแต่ต้นผมเนี่ยมันกินเลยอ่ะ กินซะแบบ นี่เลยเนี่ยแนวเนี้ย มันก็จะได้เป็น โรงเรือนอันเนี้ยเป็นโรงเรือนเล็กๆเป็นย่อมประมาณ2 คูณ 3พอเราเข้าโรงเรือนเราก็สามารถเดินได้ เพราะ จากนี่ถึงนี่มันไม่ใช่เมตร 20ไงมันมี60ประมาณนั้นนี่แหละแล้วก็มีแอเรียเหลือให้เราเดินรอบ เนี่ยรอบโรงเรือนแต่ว่าไม่สามารถเดินลัดเข้าตรงกลางได้แต่เราก็ดูรอบได้เนี่ย เวลาใครอยากถ่ายรูปแล้วก็เนี่ยให้ถ่ายคู่เป็นยืนคู่แนวตรงเลย ไม่ต้องแบบ แค่ถ่ายย้อนขึ้นไปเพื่อเหมือนที่เขาเป็นค้างอย่างนั้น ก็ลองดูครับอันนี้คือผมอะแดปอยู่ เนี่ย ส่วนหญ้าผมไม่ฉีดนะผมใช้ถอนนะ ถึงมาวางอยู่เนี่ย พยายามทำให้มีสารเคมีน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆสารเคมีนะสารพิษนะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะ บางคนเข้าใจผิดไง คำว่าพอเคมีตีโจทย์ว่ามันคือสารเคมีหมดเลยจริงๆอ่ะปุ๋ยมันคือเคมีจริงแต่มันไม่ใช่สารพิษนั่นเพื่อน อย่าเข้าใจผิดอย่าไปตีโจทย์ว่าเฮ้ย คำว่าเฮ้ยสารเคมีอินทรีย์อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง ปุ๋ยมันสามารถใช้ได้นะเพื่อนนะเพราะปุ๋ย มันใช้ไปมันไม่หลงเหลือในตัวผลไม้เราไงแต่สารเคมีมันจะหลงเหลือ สารเคมีที่เป็นพิษอ่ะมันจะเหลือแต่ปุ๋ยเคมีคือมันอยู่ลงดิน มันไม่ได้ฉีด บนต้นบนลูก ปุ๋ยเราใส่ลงดินมันก็คือเคมีอะไรต่างๆที่มันลงดินไปมันก็ไม่ได้ มาเกี่ยวอะไรกับผลไม้เพราะนั้น มันไม่เกี่ยวกันนะว่าเฮ้ยเราทำเกษตรแบบอินทรีย์หรือไม่ใช้สารเคมีแล้วเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันนะแต่เราไม่ใช่ใช้ปุ๋ยเคมีนำเท่านั้นเองอย่างผมจะใช้ปุ๋ยเคมีอย่างพวกนี้ผมจะใส่ปุ๋ยอ่ะผมก็ใส่แค่เริ่มต้นอ่ะกระตุ้นเรียกกระตุ้น เพราะผมดูจากหลายๆทางยูทูบเราใช้กระตุ้นเขาเท่านั้นเองคือช่วงแรกอ่ะรากเขาอาจจะเริญรากเขาในการเขาเรียก รากในการเจริญโตเขาจะช้าปุ๋ยเคมีมันเหมือนกับ เพื่อนๆรู้จักใคร เคยศึกษาเรื่องอาหารเสริมอ่ะอาหารเสริมปุ๋ยเคมีมันคือหลักการเดียวกันคือหนึ่ง มันเป็นปุ๋ยเคมีมันเหมือนกับประมาณว่าหนึ่ง ต้นไม้เขาใช้ได้เร็วได้ทันทีอ่ะไม่ต้องใช้เวลาเสียเวลาเหมือนกับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอย่างเงี้ย ปุ๋ยเคมีคือหนึ่งเราใส่ปุ๊บ เขาใช้ระยะเวลาในการดูดซึมเข้าในตัวเขามันจะไวขึ้นท่านเองเพราะฉะนั้นเราที่เราใช้ปุ๋ยเคมีเพราะเราต้องการให้ต้นเขาโตขึ้นอย่างใบเนี่ยใบเขายังเล็กอยู่เลยเนี่ยใบเขาไม่โตเท่าไหร่แต่ถามว่ามันก็โตให้โตแต่ว่ามันไม่โตเต็มที่ไง เราใช้ปุ๋ยเคมีมันก็จะโตขึ้น เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแมงกินูกินเนี่ยดูเนี่ยเพื่อนดูดิ ไม่รู้เข้าทางไหนขนาดครอบ ด้วยไอ้นี่แล้วเนี่ย มียังโกนกินเนี่ยแต่ต้นนี้โตหน่อยบิวตี้ต้นจะโตหน่อยใบใหญ่หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ปุ๋ยอะแน่นอน แต่อาการอย่างนี้มันเหมือนกับโดนหนอนนะเนี่ยมีขี้มันเนี่ยเหมือนหนอนเข้ามากิน เดี๋ยวคืนนี้แอบมาส่องดู ว่าอะไร เข้ามากินใน สองต้นนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมอัปเดต เป็น EP ที่3แล้วกันง่ายๆ EP ที่3แล้ว EP แล้วผม สรุปไปเมื่อประมาณสัก2วันก่อน อันนี้ก็คือเผอิญวันนี้มาเห็นมันยอดมียอดก็เลย มียอดยาวขึ้นเนี่ยเรื่องคือจะมา จัดทรงให้เขาแหละก็เลย มาทำวิดีโออัปเดตให้เขาดูเพื่อนๆดูอีกทีนึง เดี๋ยวมันยังไม่เป็นทรงดีเดี๋ยวพอมันเป็นสีเป็นแฉกเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดมากขึ้น อันนี้ยังเกือบแล้วเดี๋ยวประมาณอีกสักประมาณสักครึ่งเดือน หรือไม่2อาทิตย์เนี่ยน่ะก็2ครึ่งเดือน2อาทิตย์ จะเห็นเป็นแนวทางมากขึ้นว่าเป็นกากบาท แล้วก็พอกากบาทเสร็จแล้วแล้วก็มันจะก็วนวงกลม อย่างนั้นเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูให้เพื่อนดูนะไม่เกิน1เดือนจะเห็นเรียกเห็นภาพ มากขึ้น ว่าเป็นยังไง นะครับเพื่อนโอเคครับเพื่อนคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมกับผมครับไนโก้ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือ กดติดตามหรือมีข้อแนะนำติชมยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผม ยังไงก็ฝาก ช่องสวนเกษตรผสมผสานเพียงไว้ด้วยนะครับ กับผมน้องไนโก้นะครับ สวนนนท์นะครับผมสวัสดีครับ